เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุงแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับของการแข่งขัน เอ็น บี เอ Playoff ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับระดับความเข้มข้นในการเล่นแต่ละ play เนี่ยแตกต่างกันในฤดูกาลปกติแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่สำหรับคู่ที่พวกเราไม่ได้ทำเนี่ยครับเราจะไปสรุปประเด็นสำคัญสำคัญนะครับในห้องข่าววันถัดไป ก่อนที่จะเข้าสู่เกมในวันนี้ครับเช่นเคยครับเป็นกำลังใจพวกเราสองคนนิดนึงนะครับกดไลค์ให้พวกเราหน่อยครับ
นะคะ
เรามาเริ่มที่เกมแรกกันเลยดีกว่าครับคู่ที่ทุกคนจับตามองครับนั่นคือ
ค่ะ
Miami Heat ครับเดินทางไปเยือน Milwaukee Bucks
ในฤดูกาลปกติค่ะ ทั้งคู่เนี่ยเจอกัน สาม ครั้งเป็น Milwaukee Bucks ชนะ สอง ครั้ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ครั้งค่ะ แต่ว่า jimmy butler เนี่ยยังไม่เคยเจอกับ Milwaukee Bucks ในฤดูกาลปกติเลยนะคะ จนกระทั่งมาถึงวันนี้ ย้อนกลับไปใน Play-off ที่ผ่านมาใน bubble นะคะ เป็น Miami Heat ที่สอนเชิญ Milwaukee Bucks เอาชนะไปได้ สี่ ต่อ หนึ่ง วันนี้เกมนี้ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของ giannis ที่จะมาเอาคืน jimmy butler บ้าง เปิดเกมมาค่ะ เกมของทั้งคู่เนี่ยดูหนืดเกมบุกเนี่ยไม่ค่อยเดินเลยค่ะ แต่ก็เป็น Miami Heat ที่ได้การยิง สาม คะแนนของดันแคนโรบินสันไปถึง สาม ลูกเป็นตัวเปิดทางค่ะ แม้ว่า jimmy butler นะคะจะไม่ค่อยร้อนแรงก็ตามแต่จบ quarter แรกเนี่ย Miami Heat เป็นฝ่ายนำพอเข้าสู่ quarter สองค่ะเกมของ Milwaukee Bucks เนี่ยก็เริ่มมา kris middleton เนี่ยเริ่มเดินเครื่องทั้งระยะกลางแล้วก็ สาม คะแนน รวมไปถึงการส่งให้กับ giannis ค่ะทะลวงห่วงนะคะ ร่วมกับบรูคโลเปสที่ใช้ความได้เปรียบทางด้านร่างกายเนี่ยเก็บแต้มใต้แป้นแล้วก็ rebound รวมไปถึงเกมรับเนี่ยที่ดีค่ะทำให้ Milwaukee Bucks กลับขึ้นมานำในช่วงครึ่งแรกพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ Miami Heat เนี่ยยังคงร้อนแรงจากวงนอกได้ทั้งดันแคนโรบินสันแล้วก็โกรันดราจิกค่ะที่ช่วยทำให้ heat เนี่ยเกาะแต้มไปได้ แต่วันนี้ tyler herro เนี่ยแล้วก็ kendrick nunn ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ในขณะที่ทาง Milwaukee Bucks เนี่ยได้ดรูฮอลิเดย์ค่ะเร่งเครื่องขึ้นมาช่วยกับ kris middleton แล้วก็ giannis ได้เป็นอย่างดี แต่เสียดายวันนี้ สาม คะแนนไม่ทำงานพอเข้าสู่
อืม
quarter สุดท้ายค่ะทั้งสองทีมเนี่ยยังคงสู้กันได้ดี ไม่มีใครนำเกิน
อืม
สี่ แต้มในช่วง quarter ที่ สี่ giannis มีโอกาสพาทีม Milwaukee Bucks ขึ้นนำสามคะแนนแล้วก็คว้าชัยชนะไปได้ในเวลาปกติแต่เขาก็พลาดลูกโทษสำคัญไปก็เลยกลายเป็น
อืม
jimmy butler เนี่ยพา miami Heat ขึ้นมาตีเสมอแล้วก็ไปลุ้นในช่วงต่อเวลา พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาค่ะทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังสู้กันอย่างโหสูสีแล้วก็บดเบียดมากๆมีหมัดตอบโต้กันตลอด
โอ้มันมาก
จนกระทั่ง ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายเนี่ย Miami Heat ก็สามารถตีเสมอได้ก่อนที่จะถึงเวลาของฮีโร่ของเกม และฮีโร่ในวันนี้ก็คือ kris middleton ที่ดึงเวลาค่ะ แล้วก็ยิงระยะกลางปิดบัญชีพา Milwaukee Bucks คว้าชัยชนะเกมแรกของเพลย์ออฟไปได้สำเร็จค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Miami Heat ได้โกรันดราจิก ยี่สิบห้า แต้ม สอง rebound ยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูก ดันแคนโรบินสัน ยี่สิบสี่ แต้ม สอง rebound สอง assist นี่ก็กด สาม คะแนนไป เจ็ด ลูกอ่ะ Milwaukee Bucks ได้ kris middleton ยี่สิบเจ็ด แต้ม หก rebound หก assist วันนี้ยิงพาทีมชนะค่ะ ก้าวขึ้นมาเสริมได้อย่างยอดเยี่ยม giannis Antetokounmpo ยี่สิบหก แต้ม สิบแปด rebound ห้า assist แต่ในภาพรวมเกมบุกของเขาเนี่ยไม่ค่อยไหลลื่นเท่าที่ควรนะคะ จบเกม Milwaukee Bucks เบียดเอาชนะ Miami Heat ในช่วงต่อเวลาไปได้แบบระทึก หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ขึ้นนำซีรีส์ หนึ่งต่อศูนย์
ในส่วนของ Miami Heat เนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีการป้องกันใส่ giannis Antetokounmpo ในฝั่งตะวันออกเนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับในยามที่ทีมเนี่ยเจอกับ
ค่ะ
Milwaukee Bucks ที่มี giannis อยู่ในสนามเนี่ยทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับก่อนทำการแข่งขันในวันนี้นะฮะทีมชนะ สิบเจ็ด แพ้แค่ สิบสี่ เขาสามารถกดแต้มของ
อือฮึ
giannis เอาไว้ได้เนี่ยประมาณ สิบแปดจุดหก แต้มเท่านั้น นี่คือรวมทั้งผลงานในฤดูกาลปกติแล้วก็ในเพลย์ออฟด้วยนะครับเรียกว่าสามารถกดให้ giannis เนี่ยไม่สามารถที่จะแบบแผลงฤทธิ์อะไรได้มากมายขนาดนั้นจริงๆ เท่านั้นยังไม่พอนะครับการเจอกันของโค้ชทั้งสองทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอริกสโปรสตากับไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยก่อนทำการแข่งขันในวันนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเคยเจอกันมาในเพลย์ออฟเนี่ยนะครับทั้งหมด
อือฮึ
สามสิบห้าครั้งเป็นเอริกสโปรสตาครับชนะ
ค่ะ
สิบแปด แพ้ สิบเจ็ด แล้ววันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งเรียกว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาเรียกว่าเจอกันเนี่ยรู้ทางกันจริงๆครับ jimmy butler ในเกมวันนี้เนี่ยอย่างที่แอดมินตูนพูดครับเกมบุกของเขาไม่ค่อยดีครับการยิงระยะกลางการยิงต่างๆเนี่ยไม่ค่อยไหลลื่นเลยแต่เขาก็พยายามทำอย่างอื่นให้กับทีมนะครับในยามที่เขาอยู่ในสนามเนี่ยยังไงก็มีค่าให้กับทีมไม่ว่าจะเป็นการ
อือฮึ
rebound การคอยช่วยการเล่นเกมรับต่างๆครับการขโมยวันนี้ก็ได้อีกสองเขาคือราชาการขโมยของลีกในฤดูกาลนี้นะครับรวมไปถึงการสร้าง play กับเพื่อนแม้ว่าวันนี้เนี่ยผลงานของตัวเองไม่ร้อนแรงเนี่ยก็พยายามส่งให้กับเพื่อนเรียกว่าเป็นการเล่นที่พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยผลงานการยิงไม่ค่อยดีครับเขาก็พยายามสร้าง
อือฮึ ค่ะ
play กับคนอื่นๆแทนหันไปมองผู้เล่นคนที่สองของทีมครับอย่าง bam adebayo วันนี้ก็คล้ายๆกับ jimmy butler ครับเกมของเขาเนี่ยดูหนืดๆครับการเล่นเกมบุกต่างๆเนี่ยวันนี้เหมือนเป็นการวางแผนที่ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเวลาเขาเข้าไปวงในเนี่ยเจอทั้ง
อือฮึ
giannis บ้างเจอทั้งบรูคโลเปสบ้างสภาพร่างกายตัวใหญ่ทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกับ bam เนี่ย bam ก็เล่นยากเหมือนกันพอจังหวะที่ทะลวงไปตรงกลางครับก็กลายเป็นทอย floater แล้วก็พลาดไปหลายต่อหลายครั้งในจุดนี้เนี่ยคิดว่าโค้ชเอริกสโปรสตาในเกมถัดๆไปเนี่ยเขาน่าจะมีการปรับแก้ให้ให้ทาง
อ๋อ
bam เนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นกว่านี้ฮะหลายๆคนอาจจะประหลาดใจครับว่าโอ้โหทั้ง jimmy butler ทั้ง bam adebayo วันนี้ไม่ค่อยร้อนแรงเลยการเล่นเกมบุกไม่ดีเลยเนี่ยทำไม miami Heat ถึงต่อสู้ได้ระทึกขนาดนี้เพื่อนๆหันไปมองวงนอกของพวกเขาครับในเกมวันนี้เนี่ยการยิงวงนอกของทีม miami Heat เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆนำโดยโกรันดราจิกกับดันแคนโรบินสันโกรันดราจิกในฐานะตัวสำรองในวันนี้เนี่ยเขายิงสามคะแนนลงไปห้าลูกนะครับคนเดียวเนี่ยยิงเท่ากับ milwaukee bucks ทั้งทีมแล้วนะครับหันไปมองดันแคนโรบินสันดันแคนโรบินสันวันนี้ยิงลงไปเจ็ดลูกยิงสามคะแนนลงไปเจ็ดลูกคนเดียวเนี่ยมากกว่า
อืม
milwaukee Bucks ทั้งทีมทั้งสองคนทำรวมกันรวมทั้งทีม miami Heat เนี่ยทำรวมกันถึงยี่สิบลูกในขณะที่ milwaukee Bucks ทั้งทีมเนี่ยทั้งเกมเนี่ยยิงลงแค่ห้าลูกเท่านั้นนะครับส่วนต่างของการยิงสามคะแนนในจุดนี้เนี่ยเท่ากับสี่สิบห้าแต้มแล้วนะครับมันมหาศาลมากๆแต่สุดท้ายพวกเขาก็แพ้ไม่น่าเชื่อมากๆในเพลย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในยามที่มีทีมการยิงสามคะแนนที่มีช่องว่างห่างกันถึงสิบห้าลูกขนาดนี้เนี่ย
อือฮึ
ไม่เคยมีทีมไหนแพ้แบบนี้เลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยจริงๆหันไปมองผู้เล่นอีกสองคนนะครับที่ควรจะต้องมีบทบาทให้กับทีมได้มากกว่านี้ครับนั่นคือ
อือฮึ ค่ะ
kendrick nunn กับ tyler herro สองคนนี้เนี่ยวันนี้ไม่ค่อยโดดเด่นทั้งสองคนเลยครับ kendrick nunn ในฐานะตัวจริงเนี่ยเขาควรจะมีบทบาทในการเล่นมากกว่านี้การยิงระยะกลางของเขาหายไป ถ้าเกิดสมมุติว่า kendrick nunn เนี่ยสามารถเพิ่มการยิงระยะกลางให้กับทีม miami Heat ในเกมวันนี้ได้เนี่ยนะครับไม่แน่นะครับผลแพ้ชนะนี่อาจจะเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ ในส่วนของ tyler herro ครับในฐานะตัวสำรองเนี่ยช่วงก่อนที่จะจบฤดูกาลปกติเนี่ยผลงานของเขาดีขึ้นเยอะมากๆนะครับหลังจากที่กลับมาจากการบาดเจ็บ แม้ว่าในช่วงฤดูกาลเนี่ยไม่ว่าจะเจอการบาดเจ็บเจอบรรดาสื่อหรือบรรดาแฟนๆเนี่ยโจมตีว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยมีโฟกัสไม่ค่อยมีสมาธิกับการเล่นการแข่งขันสักเท่าไหร่แต่เขาก็ค่อยๆ ต่อสู้กลับมาได้นะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะยิงไม่ค่อยดีก็ตาม แต่เชื่อว่า tyler herro เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคนครับที่จะสามารถมาเปลี่ยนแปลงผลงานการเล่นของ miami Heat ได้เลย วันนี้เนี่ยเขายิง สาม คะแนนก็ไม่ดี ยิงระยะกลางก็ไม่ค่อยดี ถ้าเกิดในจุดนี้เขาสามารถยิงเพิ่มขึ้นมาได้นะครับสักระดับสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหเดือดร้อนแน่ๆเลยสำหรับ milwaukee Bucks แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการพ่ายแพ้ไปในเกมแรกก็ตาม แต่ทาง miami Heat เนี่ยเขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยสามารถชนะ milwaukee Bucks เมื่อไหร่ก็ได้ไม่กลัวเลย แม้กระทั่ง jimmy butler กับ bam adebayo เนี่ยวันนี้ผลงานไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับต่ำกว่ามาตรฐานทั้งคู่เลย
ค่ะ
แต่ทีมของพวกเขาเนี่ยสามารถยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาเรียกว่าโอ้โหหายใจรดต้นคอเกือบจะชนะก็เป็นได้ นี่คือสิ่งที่ทาง milwaukee Bucks เนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่า miami Heat เนี่ยนอกจากไม่กลัว เขามีประสบการณ์ในการเล่น
อือฮึ
เขามีผู้นำที่ยอดเยี่ยม เรามาติดตามชมกันดีกว่าครับว่าเกมหน้าเนี่ยทาง miami Heat จะจะสามารถปล้นชัยชนะออกไปจากบ้าน milwaukee Bucks ได้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากๆครับในส่วนของ milwaukee Bucks ครับชัยชนะในเกมวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการเอาภูเขาเนี่ยออกจากอกเลยนะครับโอ้โหมันหนักหน่วงมากๆ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าสมมติในเกมวันนี้เขาแพ้ไปเนี่ยความเครียดที่สืบเนื่องมาจากในเพลย์ออฟใน bubble ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันจะกลับเข้ามาถาโถมอยู่ในสมองครับก่อนนอนเนี่ยจะคิดตลอดเวลาแล้วแย่แน่ๆเลยโหโดนนำซีรีส์ไปแบบนี้ เพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเจอ
ค่ะ
miami Heat เนี่ยสอนเชิงอย่างที่แมนตูนพูดจริงๆนะครับเพราะว่าทั้ง
อือฮึ
jimmy butler bam adebayo tyler herro เนี่ยเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย
อืม
ประกอบกับพญากวาง giannis Antetokounmpo ก็บาดเจ็บในช่วงท้ายๆเนี่ยไม่สามารถทำการแข่งขันได้ ดังนั้นชัยชนะในเกมวันนี้เนี่ยเป็นการลดความเครียดเป็นเป็นการลดความกดดันต่างๆของทีม
อือฮึ
milwaukee Bucks ได้เป็นอย่างดีเลยครับการพบกันของทั้งคู่ในเพลย์ออฟครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ สาม เท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์ของทีมทั้งสองฝ่ายครั้งแรกนี่คือในปี สองพันสิบสาม
อือฮึ
ครับ miami Heat ในตอนนั้นเนี่ยคืออย่างเลบรอนเจมส์เดเวนเวด kris บอชอะไรแบบนี้เนี่ยแน่นอน milwaukee Bucks ไม่ไหวครับเจอกว่า สี่ศูนย์ แล้วก็มาเป็นในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ว่าจะมี
อือฮึ
giannis Antetokounmpo ที่เป็นระดับ เอ็ม วี พี ก็ตามเขาก็ยังคงแพ้ miami Heat สี่ต่อหนึ่ง ดังนั้นในครั้งนี้ครับเราต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับแม้ว่าจะชนะเกมแรกก็ตามแต่หนทางนี่มันยังอีกยาวไกลในเกมวันนี้เนี่ยปัญหาของพวกเขาหลักๆเลยนั่นก็คือการยิงวงนอกการยิงสามคะแนนจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
milwaukee Bucks คือทีมระดับ top ห้านะครับในการพยายามยิงในการยิงลงแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการยิงทุกอย่างนี่คือในระดับ
อะฮะ
top ห้าหมดเลยในเกมวันนี้เนี่ยครับ milwaukee Bucks เนี่ยเขายิงสามคะแนนลงไปแค่ห้าลูกกับเปอร์เซ็นต์เนี่ย สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานในการยิงสามคะแนนของ milwaukee Bucks ตลอดฤดูกาลเนี่ยเกมเกมนึงยิงเฉลี่ยลงแล้วเนี่ยประมาณสิบห้าลูกต่อเกมนะครับด้วยเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามสิ สิบแปดจุดเก้า แต่วันนี้เนี่ยดิ่งฮวบลงเหวอย่างนี้เลย
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้จุดต่างตรงนี้เนี่ยทำให้ miami Heat เนี่ยยังคงเกาะอยู่ได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเอาชนะได้ด้วย ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาเหนือมากนะครับในการทำแต้มวงในหรือว่า point in the paint เรียกว่าในช่วงโซน สาม วินาทีเนี่ยมันจะเป็นการหมุนเข้าไปวาง หรือว่าจะเป็นการยัดห่วงการ floater ต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ครับที่ทำแต้มภายในเขตพื้นที่
อือฮึ
สาม วินาทีเนี่ยเขาจะเรียกว่า point in the paint ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาเหนือกว่า ห้าสิบหกต่อยี่สิบสี่
อือฮึ
เรียกว่า สามสิบ กว่าแต้มเหมือนกัน มันก็เลยยังทำให้ทีม milwaukee Bucks เนี่ยไม่ได้เป็นรองอะไรมากมาย แม้ว่าวงนอกเนี่ยจะสู้ไม่ได้เลย เท่านั้นยังไม่พอครับทาง milwaukee Bucks เนี่ยมีการ rebound ครับที่เหนือกว่าทาง Miami Heat หกสิบสี่ ต่อ ห้าสิบเอ็ด สอง จุดนี้เนี่ยครับมากลบมาทดแทนในส่วนที่เขาแพ้ในการยิง สาม คะแนนวงนอกของ Miami Heat ในเกมวันนี้ครับแต่สิ่งที่น่ากังวลเชื่อว่าเพื่อนๆก็เห็นเหมือนกันครับนั่นคือการเล่นของพญากวาง แม้ว่าวันนี้เนี่ยการทำแต้มการ rebound ของเขาจะดูสูงมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูแต้มอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ดูเกมการแข่งขัน จะเห็นว่าโอ้วันนี้ผลงานของ giannis เนี่ยก็ดูดีนะทั้ง rebound ทั้งการทำแต้ม
อือฮึ ค่ะ
แต่คนที่ชมเกมจริงๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าการยิงระยะกลางการยิง สามคะแนนที่เขาพยายามไปรับเขาให้มันคมเนี่ยพยายามจะมาเป็นพญากวางตัวใหม่เนี่ยวันนี้ยังไม่ทำงานเลยครับแต้มที่เขาได้ในวันนี้เนี่ยครับเป็นแต้มที่อยู่ใน
อือฮึ
point in the paint หรือว่าในพื้นที่เส้น สาม วินาทีทั้งสิ้นเลยครับพอถอยออกมาห่างหน่อยเนี่ยการยิงการอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีแต้มเลยนะครับเรียกว่า
ค่ะ
สาม คะแนนก็ไม่ทำงาน ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการยิงลูกโทษด้วยเป็นอีกปัญหาหนึ่งเลยครับถ้าเกิดในช่วงลูกสุดท้ายอย่างที่แอดมินตูนพูดเขาสามารถยิงลงไปเนี่ยพา
อืม
milwaukee Bucks ขึ้นนำสามคะแนนเนี่ย
เสียดายนะคะ
ดีไม่ดีอาจจะจบในช่วงเวลาปกติก็เป็นได้ไม่ต้องไปต่อเวลาให้เหนื่อย
อืม
ดังนั้นครับในเกมที่เหลือของซีรีส์นี้เนี่ยทาง giannis Antetokounmpo เนี่ยต้องก้าวขึ้นมาให้ได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยการยิง
ใช่ค่ะ
สาม คะแนนเนี่ยขอลงสักลูกนึงก็ยังดีต่อเกมเนี่ยหรือจะเป็นการยิงระยะกลางเพื่อเพิ่มมิติของตัวเองครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เสร็จทาง
อืม
miami Heat เพราะว่าเขารู้ครับว่าต้องจัดการกับพญากวางแบบไหนการกดแต้มไม่ให้พญากวางเนี่ยมีการยิง
อือฮึ
field goal ที่ไหลลื่น ยังดีนะครับที่ในเกมวันนี้เนี่ยผู้เล่นคนที่ สอง ผู้เล่นคนที่ สาม ของพวกเขาเนี่ยก้าวขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมจรูฮอลิเดย์เนี่ยชัดเจนมากๆว่าการที่มีเขาในเพลย์ออฟครั้งนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆ
ค่ะ
ในจังหวะที่เกมบีบๆการเล่นเกมสวนกลับเร็วๆเนี่ยเขาเข้าไปทำแต้มเขาโจมตีเขาช่วย
อืม
rebound เขาช่วยเกมรับเนี่ยทางจรูฮอลิเดย์ทำได้อย่างดีมากๆครับในเกมวันนี้
อืม
และที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือผลงานของ kris middleton kris middleton ในฤดูกาลในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองมากมายเลย เพราะว่าแฟนๆรวมไปถึงสื่อหลายต่อหลายคนเนี่ยโจมตีเขามาโดยตลอดเลยว่านี่ไม่เหมาะสมกับการเป็นเบอร์สองไม่เหมาะสมกับการเป็นโรบินให้กับแบทแมนอย่าง
อะฮะ
giannis เลย ควรจะต้องหาคนอื่น trade ออกไปเลยหาคนใหม่เข้ามาแทน แล้ววันนี้เป็นยังไงครับ วันนี้เขาพยายามแสดงให้เห็นครับ และเขาก็ทำได้จริงๆนะครับในยามที่
อืม
giannis แต้มไม่เดินในยามที่จรูฮอลิเดย์ยังไม่มาเนี่ย kris middleton เนี่ยยิงระยะกลางหมุนเข้าไปทำแต้มเก็บฟาวล์ยิงสามคะแนนเรียกว่ามาเป็นชุดมาเป็นชุดต่อเนื่องไปเลย
อือฮึ
และที่สำคัญครับ ในเกมวันนี้เขายิงลูกตัดสินนะครับ ทางบ้านเขาเรียกลูกแบบนี้ว่า go ahead shot เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็น
ค่ะ
buzzer beater หรือว่าเป็น winning shot buzzer beater ในจังหวะลูกยิงติดไฟแดง
อือฮึ
แต่เป็นลูกยิง winning shot แบบ go ahead ครับ หรือว่าถ้ายิงลงก็เอาไปเลยชัยชนะในเกมวันนี้เนี่ย
ค่ะ
วันนี้ก็ทำได้นะครับ ถือว่านิ่งมากๆ และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาเองครับ ที่ในช่วงเวลาเหลือ ห้า วินาทีแบบนี้เนี่ยแล้วต้องมายิงลูกตัดสินแบบนี้เขาทำได้ลูกนี้เป็นลูกแรกเลย
อะฮะ
ในที่สุดก็ทำได้สักทีครับสำหรับ kris middleton พลาดมาหลายต่อหลายครั้ง มากๆ วันนี้ทำได้แล้วครับ ขอแสดงความยินดีกับ kris middleton ด้วย แฟนๆ ในสนามกว่า เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดคนเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
แม้ว่ายังไม่เต็มความจุครับ เป็นแค่ครึ่งเดียวเนี่ย แต่เสียงในสนามเนี่ยมันก็ดังทะลักออกไปข้างนอกสนามเลยครับ เพราะวันนี้เนี่ย
แน่นอนเลยค่ะ
เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
อ่าฮะ
แต่อย่างที่บอกครับนี่เป็นแค่เกมแรกเท่านั้น
ค่ะ
โอ้โห หนทางยังอีกยาวไกลเลยครับสำหรับซีรีส์นี้
อืม
เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่าทาง Milwaukee Bucks เนี่ยจะสามารถป้องกันเกมในบ้านของตัวเองไว้ได้หรือเปล่า
อ่าฮะ
มารอชมกันครับ
ถือว่าเป็นคู่ที่สนุกสูสีมากเลยค่ะไม่มีใครกลัวใครสมก็เป็นคู่ที่แฟนๆเนี่ยรอคอยจริงๆและเกมหน้าสำหรับคู่นี้ค่ะคือเช้าวันอังคารหกโมงครึ่งเรามาดูกันซิว่า
จริงครับ
miami Heat จะเอาคืนได้บ้างไหมห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะระดับความตื่นเต้นของคู่นี้คอมเมนต์ลงคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะและช่วงนี้ค่ะเข้าสู่เพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดในข่าวสาร เอ็น บี เอ ค่ะกด subscribe เลยค่ะที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ